วันนี้พาเพื่อนๆ มากราบสักการะปู่องค์ดำค่ะ มาขอโชคขอลาภด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอโชคขอลาภปู่องค์ดำ ขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความสุข ขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความเจริญ และขอให้ทุกคนนั้นมีโชคมีลาภกันนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ขอให้ทุกคนปังๆ กันนะคะ ขอให้คลิปทุกคนปังๆ แตกล้าน แตกแสน แตกแสน แตกล้านกันด้วยนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาจ้ะพี่น้อง ได้มากราบปู่องค์ดำค่ะ เลยได้เข้ามาขอพรเพิ่นค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนน่ะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนน่ะมีโชคมีลาภใหญ่กันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังค่ะ มีโอกาสจั่งมาใหม่กันเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยมีโอกาสได้มาก็เลย มากราบเพื่อพี่น้องนำค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปู่ แล้วก็ให้ทุกคนนะปังๆ รวยๆ กันทุกคนค่ะพี่น้อง ให้โชคให้ลาภใหญ่นำเด้อพี่น้อง ปามาเบิ่งกันพี่น้อง มาขอเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ให้โชคให้ลาภกันทุกคนเด้อปู่ ที่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปลูกนี่ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาจุดได้ตัวนี้ค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันตัวสุดท้ายว่ามันสิเป็นตัวใดค่ะพี่น้อง คาถาคำบูชาปู่องค์ดำนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขอเลยค่ะ ขอเพิ่นอยากได้อิหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง ขอพรอิหยังก็ได้อันนั้นจ้ะพี่น้อง แต่ก็ต้องมาแก้เพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ขอแบบใด ถ้าได้สมหวังแล้วก็มาแก้เพิ่น พากันมาแก้เพิ่นค่ะ ตัวข้างล่างนี่ไม่ชัดนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นตัวอะไร แต่ 9 กับ 4 นี้ชัดมากเลย 9 กับ 4 แต่ตัวข้างล่างไม่เห็นค่ะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ผู้ใดตาดีได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ